เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลพื้นฐานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน มีจำนวนสถานศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า โรงเรียน โรงเรียนประถมศึกษาทั้งสิ้น สิบห้า โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สี่ โรงเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยสามสิบสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน โดยการนำของนายชัยพัฒน์ห่อทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโชคใต้ ประธานเครือข่าย รายงานการติดตามการบริหารจัดการงานทั้งสี่ด้านของสถานศึกษา ด้านวิชาการ สามลด สามเพิ่ม เพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ขับเคลื่อนการบริหารจัดการให้สถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข หนึ่ง ลดภาระงานที่ให้นักเรียนนำกลับไปทำที่บ้าน หรือนอกห้องเรียน สอง ลดการสอนในห้องเรียนที่ครูเป็นผู้บอกความรู้หรือกิจกรรมที่นักเรียนเป็นผู้รับความรู้ สาม ลดการประเมินด้วยการใช้ข้อสอบ สี่ นักเรียนทำกิจกรรมการเรียนรู้ให้เสร็จสิ้นในห้องเรียน ห้า นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความหมาย ด้วยกระบวนการคิด ลงมือปฏิบัติ เกิดความรู้ใหม่ และนำไปใช้ในชีวิตจริง หก ประเมินสภาพจริงจากการปฏิบัติกิจกรรม เพื่อการปรับปรุงและพัฒนา การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้ดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อให้มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ต่อยอดสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพ การประเมินสมรรถนะนักเรียน ตามมาตรฐานสากล พิซซ่า ดังนี้ หนึ่ง มีการสร้างความตระหนักรู้เรื่องพิซซ่า และขับเคลื่อนต่อยอดสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพพิซซ่า สอง มีการส่งเสริมให้นำแนวคิดวิธีการยกระดับคุณภาพพิซซ่า สู่ห้องเรียนตรงตามวัตถุประสงค์ สาม สร้างความตระหนักและกระตุ้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที อย่างต่อเนื่อง สี่ มีการนิเทศกำกับติดตามในระดับห้องเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การประเมิน พิซซ่า สอ พันยี่สิบห้า และการยกระดับคุณภาพผู้เรียน โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ด้านบริหารทั่วไป สุขาดีมีความสุข ความปลอดภัยของสถานศึกษา สุขาดีมีความสุข สถานศึกษาในเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวนทุกโรงเรียน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน เรียนดีมีความสุข โดยการบริหารจัดการให้ทุกโรงเรียนเป็นโรงเรียน แห่งสุขาดีมีความสุข ดังนี้ หนึ่ง ด้านความสะอาด มีการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการได้อย่างมีมาตรฐาน สอง ด้านสุขลักษณะ มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพของผู้ใช้บริการ สาม ด้านความสะดวก มีการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย สี่ ด้านความสบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายใน และภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย ห้า ด้านความสวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย ความปลอดภัยของสถานศึกษา เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยนำหลักการ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มาประยุกต์ใช้อย่างเป็นรูปธรรม ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีมาตรการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้น ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอุปสรรค หรือความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สอง สถานศึกษามีการปลูกฝัง การดำเนินการเกี่ยวกับการสร้างเสริมความรู้ ความเข้าใจ จิตสำนึก และเจตคติที่ดี เพื่อให้เกิดทักษะป้องกันภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้มีสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จำนวน เจ็ด โรงเรียน และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกระทรวงแรงงาน จำนวน สอง โรงเรียน สาม สถานศึกษามีการปราบปราม การดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา การช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟู และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ด้านงบประมาณ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยการส่งเสริมและสนับสนุนด้านงบประมาณ สำหรับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในการจัดทำแผนงบประมาณที่ชัดเจน และเป็นระบบในสถานศึกษา สามารถตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ หนึ่ง มีการดำเนินงานบริหารเงินอุดหนุนรายหัว เพื่อลดภาระผู้ปกครองได้อย่างเหมาะสม ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน สอง มีการดำเนินงานบริหารงบประมาณอาหารกลางวันให้กับนักเรียน สาม มีการดำเนินงานบริหารจัดหาสื่ออุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ มีการดำเนินงานบริหารจัดสรรทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ได้อย่างเหมาะสม โปร่งใส ตรวจสอบได้ ห้า มีการดำเนินงานบริหารงานตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข หก มีการดำเนินงานบริหารรูปแบบการมีส่วนร่วมโปร่งใส ตรวจสอบได้ เจ็ด มีการดำเนินงานตรวจสอบการจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ด้านบริหารงานบุคคล การสร้างขวัญและกำลังใจ เพื่อให้การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ได้ขับเคลื่อนการบริหารงานบุคคล ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริมและพัฒนา ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารมีการสนับสนุนสื่อ วัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ ที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน สอง ผู้บริหารให้การส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาครูเพื่อสร้างองค์ความรู้ในการปฏิบัติงาน สาม ผู้บริหารได้สนับสนุนและให้โอกาสในการพัฒนาความก้าวหน้าหรือเติบโตในวิชาชีพ สี่ ผู้บริหารสร้างบรรยากาศในการทำงานให้แปลกใหม่ ท้าทายอยู่เสมอ เพื่อกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ครูและบุคลากร ห้า ผู้บริหารมีการส่งเสริมให้กำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติ เมื่อครูและบุคลากรประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ หก ผู้บริหารมีการให้รางวัล ความดีความชอบ ตอบแทนในความสามารถของครูและบุคลากร เจ็ด ผู้บริหารส่งเสริมให้มีการทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อให้เกิดพลังในองค์กร แปด ผู้บริหารมีการบริหารจัดการอย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาล เก้า ผู้บริหารมีการดูแล ใส่ใจ และเอาใจใส่ในเรื่องสุขภาพจิตของคนในองค์กร สิบ ผู้บริหารรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และความต้องการอย่างมีเหตุผลของครู และบุคลากร การดำเนินการติดตามนโยบายและจุดเน้นสำคัญ การดำเนินการพัฒนาการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล หนึ่ง สถานศึกษามีการปรับหลักสูตร ให้บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น สอง สถานศึกษามีการพัฒนาครู เรื่องการออกแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สาม ส่งเสริมให้ครูพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น สี่ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ห้า พัฒนาทีมนิเทศการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ภายในโรงเรียน หก สถานศึกษามีการนิเทศติดตามการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ครอบคลุมทุกชั้นเรียน เจ็ด ส่งเสริมให้ครูสร้างสื่อการเรียนรู้ นำเข้าคลังสื่อดิจิทัล โอ เบค Content Center แปด ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทุกคน มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ เก้า ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยระบบออนไลน์ คลังดิจิทัล โอ เบค Content Center สิบ ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาการเรียนรู้ด้วยโครงงานประวัติศาสตร์อย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ด้วยการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างมีความสุข สถานศึกษาในเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ ด้วยการส่งเสริมพัฒนาการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ สอง สถานศึกษามีการจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สาม สถานศึกษาส่งเสริมให้มีการนิเทศติดตาม การออกแบบการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning สี่ สถานศึกษาส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรม การออกแบบการเรียนรู้บูรณาการ และการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ห้า สถานศึกษามีการนิเทศติดตาม บรรยากาศการเรียนรู้ที่มีความสุขในห้องเรียน หก สถานศึกษาจัดให้มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ในสถานศึกษา เจ็ด สถานศึกษาส่งเสริมให้ครูมีผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ตามแนวทางการเรียนรู้วิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ ผ่านห้องเรียนมีชีวิต สู่นิสัยรักการอ่าน ด้วยการส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษา มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านการเขียนของผู้เรียน ให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาการศึกษา ดังนี้ สถานศึกษามีการสนับสนุนให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ด้วยกระบวนการสอนแบบ Brain Based Learning สอง สถานศึกษามีการประเมินความสามารถในการอ่านออก และการเขียนของนักเรียน ชั้น ป หนึ่ง ถึง ม หก และนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน สาม สถานศึกษามีการส่งเสริมและสนับสนุน ให้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย สู่การเรียนรู้วิถีใหม่ สี่ สถานศึกษามีการส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมการอ่าน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องเรียนมีชีวิต ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง มีการจัดกิจกรรมสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิเช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ สี่จุดสอง มีกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน อ่านออกเขียนได้ สี่จุดสาม มีกิจกรรมส่งเสริมครู ผู้สร้างนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และนิสัยรักการอ่าน สี่จุดสี่ มีกิจกรรมเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ห้องเรียนมีชีวิต ช่วยส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ห้า สถานศึกษาจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี การเรียนการสอนภาษาไทย สู่การเรียนรู้วิถีใหม่ การอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องเรียนมีชีวิต หก สถานศึกษาสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมพัฒนาสมรรถนะการอ่านรู้เรื่องของผู้เรียน สู่การอ่านตามแนวของพิซซ่า เจ็ด สถานศึกษามีการติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพ การเรียนการสอนภาษาไทย สู่การเรียนรู้วิถีใหม่ การอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องเรียนมีชีวิต แปด สถานศึกษามีการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย สู่การเรียนรู้วิถีใหม่ การอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องเรียนมีชีวิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเราชาวเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สู่การเรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ลำดวนใจหนึ่งเดียว